นะคะ คุณสาก็ให้หัวใจสีชมพูมาคุณเอื้อก็ให้หัวใจสีชมพูมาขอบคุณนะคะคุณสาก็บอกว่าสวัสดีทุกบ้านค่ะนะคะจากคุณสานะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆ55เราจะอยู่ด้วยกันอีก10 นาทีนะคะทุกท่านอีก10 นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ ตอนนี้ได้55 นาทีแล้วนะคะขอเผื่อไว้5 นาทีเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆอยู่กับอเล็กนี่แหละจะลงนี่แหละไม่ลุกไปไหนแล้วเนาะลูกเนาะ คุณสาก็จะขึ้นเวทีน่าจะประมาณ6:30นะคะทุกท่านไม่รู้ว่าวันนี้ปล่อยคลิปพรีเมียร์หรือเปล่านะคะคุณสา สวัสดีค่ะพี่สานะคะจากสาวเมืองสิงห์นะคะ ใช่ครับพี่นะคะจาก <laughs> เสียวอนนะคะ สาวเมืองสิงห์ก็สวัสดีค่ะแม่เอื้อนะคะ ขอเวลาอีก9 นาทีนะคะทุกท่านค่ะ คุณโปเต้บอกว่าสวัสดีครับคุณเพนสวัสดีค่ะคุณโปเต้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับค่ะคุณโปเต้จ๋าขอบคุณมากๆพอดีเลยคุณโปเต้มาช่วยลงไลฟ์ <laughs> อีก8 นาทีค่ะอีก8 นาที เสี่ยวอนบอกว่าสวัสดีครับสตอรี่นะคะ สวัสดีครับเสี่ยวอนนะคะ สวัสดีครับพี่สาวเมืองสิงห์นะคะจากคุณโปเต้นะคะ ขอบคุณคุณโปเต้มากค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ จากคุณโปเต้นะคะ ขอบคุณมากๆ 58 58ก็เหลืออยู่7 นาทีเนาะ7 นาที เอื้อบอกว่าสาวเมืองสิงห์สวัสดีค่ะ จากคุณปรัชนีเอื้อนะคะ FC คุณอ้ามกิติคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ หัวใจพลังบวกมาให้นะคะ สติกเกอร์น่ารักจากคุณเอื้อด้วยนะคะ ไม่ไปไหนหรอกลูก แม่ก็ลุกขึ้นมาปิดไฟหน้าบ้านเฉยๆ ไม่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้ว แม่ก็ลงไลฟ์แล้วครับหนูอยู่ตรงนั้นแหละเป็นนายแบบให้แม่หน่อย วันนี้อเล็กน่ารักนะวันนี้อเล็กช่วยแม่ทำมาหากินด้วยนะอเล็กน่ารักจังเลยอเล็กน่ารักจังเลยอเล็กไม่ดื้อเลยใช่ไหมลูกวันนี้ครับอเล็กไม่ดื้อเลย เนาะ วันนี้ลูกแม่น่ารักเนาะใช่ไหมครับลูก